เปิดสินสอดโน้ตวิเศษ เช่นเดียวกับนางเอกสาวลูกครึ่งแพทริเซีย ธัญชนกกู๊ดที่ได้ถูกหนุ่มโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์บินไปเที่ยวพักผ่อนพร้อมครอบครัวที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งโน้ตเองร่วมทริปดังกล่าวด้วยท่ามกลางเพื่อนพ้องคนดังในวงการบันเทิงและแฟนๆที่ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างมากมาย ทางด้านพี่ชายของโน้ตอย่างน็อตวิสรุตก็ได้แสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยการโพสต์สตอรี่ IG และยังคอมเมนต์ตอบรับว่าที่น้องสะใภ้ด้วยข้อความสั้นๆแต่อบอุ่นว่า Welcome to our little family พร้อมด้วยสะใภ้ใหญ่อย่างชมพู่อารยาที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิน่ารักน่ารักเป็นรูปหมี2ตัวและหัวใจ ครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์น่ารักอบอุ่นมากจริงๆบ่มเพาะความรักเกือบ3ปีร่วมกันจนสุกงอมนักธุรกิจหนุ่มโน้ตวิเศษเลยไม่รอช้าซุ่มทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแพทริเซียกู๊ดแต่งงานกลางสวนสาธารณะประเทศอังกฤษแบบ2ต่อ2ขณะที่ฝ่ายหญิงบินไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวโดยมีโน้ตตามไปแจมทีหลังล่าสุดโน้ตเปิดตัวธุรกิจฟิตเนสของตัวเองพร้อมกับเล่าย้อนโมเมนต์ขอแต่งงานสุดโรแมนติกให้ฟังว่าทริปเซอร์ไพรส์ขอแพทริเซียแต่งงานที่ประเทศอังกฤษต้องขอแต่งถึง2ครั้งถึงจะสำเร็จเนื่องจากครั้งแรกชวดเพราะความตื่นเต้นของตัวเองครั้งที่2เลยรวบรวมสติจนขอได้สำเร็จซึ่งเจ้าตัวไม่ได้คิดคำพูดอะไรมากแค่บอกกับฝ่ายหญิงว่าถึงเวลาแล้วคำๆช่วงนั้นฝ่ายหญิงมีรอบเดือนเลยหัวร้อนตนก็เลยต้องดูทิศทางและจังหวะให้ดีก่อนขอด้วยเผยตัดสินใจสร้างครอบครัวกับแพทริเซียเพราะตั้งแต่คบกันมา3ปีเห็นทุกมุมและมองว่าเข้ากันได้ดีจนแทบไม่ต้องปรับอะไรกันเยอะความเห็นไปในทางเดียวกันส่วนในงานเปิดตัวตนวันนี้ฝ่ายหญิงหอบดอกไม้แวะมาแสดงความยินดีแล้วไปลองชุดแต่งงานต่อเลยตอนนี้ได้ฤกษ์แต่งแล้วเป็นช่วงเดือนธันวาคม 2565 ที่จะถึงนี้แยมฤกษ์ที่ไปดูด้วยกันมีภายในปีนี้และอีก2ปีข้างหน้าเลยตัดสินใจเลือกปีนี้เลยดีกว่าตั้งใจจัดเป็นงานขนาดกลางและอาจจัด2ที่ประกาศตั้งใจมีลูกให้ทันพี่ชายน็อตวิสรุตขอปล่อยตามธรรมชาติหากมีแฝดได้ก็น่ารักดีหลังแต่งคุยกันแล้วพร้อมเดินหน้ามีทายาททันที